จับตา Honor ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนน้องใหม่จีน มาแรงแซงทุกค่าย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ World Watcher จับตาประเด็นโลกพอดแคสต์อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีนะคะ และสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาส ก่อนหน้านี้นะคะสำนักข่าว efinanceThai ได้รายงานยอดการเติบโตสมาร์ทโฟนในจีนปี 2565 นะคะ ที่หดตัวลงในรอบทศวรรษค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมีผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายหนึ่งนะคะ ที่มีการเติบโตสวนกระแสแซงหน้ารุ่นพี่ทุกค่ายในจีนค่ะ นั่นก็คือ Honor Device เป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหลักรายเดียวที่มีจำนวนจัดส่งหรือว่า shipment นะคะ เติบโตในจีนปีที่แล้วค่ะ ท้าทายภาวะชะลอตัวของตลาดเกิน 10% ในรอบทศวรรษด้วยค่ะ จากการรายงานของ IDC ล่าสุดนะคะ Honor Device ก็เป็นอดีตบริษัทลูกของหัวเว่ย Technologies ได้แยกธุรกิจออกมา แล้วก็สร้างความโดดเด่นด้วยยอดจัดส่งโตถึง 34.4% ในปี 2565 ขณะที่คู่แข่งอย่าง Oppo และก็ Vivo มียอดจัดส่งที่ลดลงมากกว่า 25% ในปีที่แล้ว โดยในปี 2565 นะคะ เป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี ที่ยอดจัดส่งสมาร์ทโฟนในจีนนั้น ดิ่งลงต่ำกว่า 300 ล้านเครื่อง ด้วยยอดจัดส่ง 285.8 ล้านเครื่องค่ะ Honor นะคะมีส่วนแบ่งการตลาดในจีน 18.1% ตามหลัง Vivo เพียงเล็กน้อย ส่วน Oppo Apple Inc. แล้วก็ Xiaomi Corp อยู่ใน 5 อันดับของตลาดสมาร์ทโฟนทั่วโลกค่ะโดย Apple นะคะมีส่วนแบ่งในตลาดมากที่สุดในไตรมาสที่ 4 ของปีที่แล้ว ซึ่งปกติก็จะเป็นฤดูกาลที่บริษัทมียอดจัดส่งแข็งแกร่งค่ะ และมักจะเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์อันดับต้นของโลกวัดตามจำนวนผลิต แต่ยอดการจัดส่งในจีนนั้นลดลงจากปี 2564 ค่ะ ทั้งนี้ค่ะนโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่เข้มงวดในจีนนะคะ ส่งผลกระทบต่อความต้องการของผู้บริโภค จากการปิดล็อกดาวน์ในเขตเมืองเมื่อต้นปี 2565 แล้วก็มีการผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวในช่วงปลายปีค่ะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้น และผู้คนไม่ค่อยออกจากบ้าน ส่งผลถึงยอดขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภคนั้นลดลงค่ะ Honor เป็นบริษัทลูกของหัวเว่ยก่อตั้งเมื่อปี 2556 โดยถูกวางตัวให้เป็นแบรนด์ที่ราคาเข้าถึงได้นะคะ แล้วก็เจาะกลุ่มวัยรุ่น ต่อมาค่ะก็ถูกขายให้กับกิจการร่วมค้านำโดยรัฐวิสาหกิจของจีนในปี 2563 เพื่อช่วยธุรกิจหัวเว่ยบริษัทแม่ในขณะนั้น จากการคว่ำบาตรของสหรัฐค่ะ และ Honor นะคะ ซึ่งบริหารโดยคนรุ่นใหม่ก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง และเมื่อปีที่แล้วนะคะ บริษัทก็ได้หาเงินทุนใหม่ค่ะ เพื่อเตรียมระดมทุนผ่านการเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนทั่วไป เป็นครั้งแรกหรือว่า IPO นั่นเองนะคะ ต้องจับตาดูให้ดีละค่ะสำหรับน้องใหม่รายนี้นะคะว่าจะชิงส่วนแบ่งตลาดได้เพิ่มมากกว่านี้ และยอดจัดส่งนั้นจะมากกว่าปี 2565 หรือไม่นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับ World Watcher จับตาประเด็นโลกพอดแคสต์นะคะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ค่ะกับดิฉันปอมชริดาพรหมโยธี และทีมงาน World Watcher รวมไปถึงสำนักข่าว efinanceThai มีข่าวมีโอกาส สวัสดีค่ะ